สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การสำรวจเชิงลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจจากผู้ฟังส่งมาให้ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง ซึ่งเป็นแนวคำสอนของครูเมตตา อุทกพันธุ์นะคะ ที่ผสมผสานแนวคิดพุทธศาสนาแบบเถรวาทเข้ากับ ZEN เราจะมาดูกันค่ะว่าแนวทางนี้คืออะไรทำงานยังไง แล้วก็จะนำไปสู่ความสงบภายใน หรือว่าอิสรภาพจากความทุกข์ได้ยังไงบ้าง แหล่งข้อมูลหลักๆ ที่เรามีก็คือบทคัดย่อจากการบรรยายธรรมเมื่อไม่นานมานี้ กับมีวิดีโอในหัวข้อเดียวกันด้วย เอาละค่ะ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ
ครับ ประเด็นเริ่มต้นที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ก็คือคำว่าจิตว่างในบริบทนี้นี่เอ่อไม่ได้หมายถึงว่าสมองโล่งๆ คิดอะไรไม่ออกนะครับ แต่จริงๆ แล้วหมายถึงสภาวะของความรู้ตัวที่บริสุทธิ์ เป็นธรรมชาติเดิมแท้ที่แบบไม่ได้ถูกความคิดปรุงแต่งครอบงำ ซึ่งแหล่งข้อมูลเขาบอกว่า เราเข้าถึงได้ด้วยการฝึกฝน โดยเฉพาะการดูใจอย่างอ่อนโยนนะครับ ไม่ต้องจับ ไม่ต้องผลัก แค่เห็น พอเราลองทำแบบนี้เอ่อความคิดที่มันวุ่นวายก็จะค่อยๆ สงบลงไปเองครับ
หรือทุกข์ในภาษาธรรมะ ซึ่งตามแหล่งข้อมูลก็อธิบายตามหลักพุทธศาสนาพื้นฐานเลยว่า ความทุกข์เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะคะ เกิดแก่เจ็บตาย เรื่องเศร้าโศกเสียใจ ความไม่สบายกายไม่สบายใจ หรือว่าการเจอสิ่งที่ไม่ชอบ พลัดพรากจากสิ่งที่รัก อยากได้อะไรแล้วไม่ได้ ทั้งหมดนี้คือทุกข์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ทุกพื้นฐานพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอยู่แล้ว แต่จุดที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำมากๆเลย แล้วก็ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยก็คือ ตัวการที่ทำให้ทุกข์มันซ้ำซ้อน แล้วก็หนักหนาสาหัสขึ้นไปอีก ดังที่เขาสรุปไปว่า โดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าแหละเป็นตัวทุกข์คำว่าอุปาทานขันธ์ห้านี่อาจจะฟังดูยากนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าจะพูดง่าย ๆ ก็คือ การที่เราไปยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่นเลย ในองค์ประกอบ ห้า อย่างของชีวิต คือ รูปหรือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกสุข ทุกข์เฉยๆ สัญญาคือความจำ การรับรู้ สังขารคือความคิดปรุงแต่งต่างๆ แล้วก็วิญญาณคือการรับรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยครับ ว่าทั้งหมดนี้คือ ตัวฉันหรือของฉันจริง ๆ จังๆ การไปแบกรับไปยึดสิ่งเหล่านี้ไว้นี่แหละครับ ที่เป็นต้นตอความทุกข์ที่เราสร้างเพิ่มขึ้นมาทับถมตัวเองเข้าไปอีก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนกับที่เราไปสร้างตัวตนที่แท้จริงขึ้นมาจากสิ่งที่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างนั้นหรือเปล่าคะ เหมือนที่แหล่งข้อมูลอ้างคำกลอนของท่านพุทธทาสที่ว่า อันความจริงตัวกูไม่ได้มี แต่พอโง่มันก็มีขึ้นมาได้ พอหายโง่ตัวกูก็หายไป แสดงว่าตัวกูหรือความรู้สึกยึดมั่นนี้ มันเกิดจากความไม่รู้หรืออวิชชา ที่ไปคว้าเอาขันธ์ห้ามาเป็นเรา พอเข้าใจความจริงแล้ว ความยึดมั่นนี้ก็คลายไปเองเหรอคะ
นั่นคือประเด็นสำคัญเลยครับ ความเข้าใจผิดหรืออวิชชานี่เอง ที่ทำให้เราแบกโลก แบกความทุกข์เอาไว้ ทั้งๆทที่ขันธ์ห้าเนี่ย โดยธรรมชาติของมันก็ไม่เที่ยงอยู่แล้ว เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เป็นทุกข์ในตัวเอง คือมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนที่เราควบคุมได้อย่างแท้จริง แต่เรากลับไปยึดว่ามันเป็นเรา เป็นของเรา มันก็เลยทุกข์ซ้ำทุกข์ซ้อนเข้าไปอีกนะครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพปัญหาแล้วนะคะ แล้วทางออกล่ะคะ แหล่งข้อมูลชี้ไปที่จิตว่างว่าเป็นคำตอบสำคัญ ครูเมตตาอุทกพันธุ์เล่าว่าท่านค้นพบแนวทางนี้เมื่อประมาณ เจ็ด ปีก่อน หลังจากที่ได้ลองผิดลองถูก เรียนกับครูบาอาจารย์มาหลายท่านเลยนะคะ ถึง สิบหก ท่านน่ะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าติดขัดอยู่ ยังข้ามฝั่งไม่ได้สักที แนวทางที่ท่านตกผลึกคือการสังเกตใจตัวเองแบบสบายๆ ไม่ต้องเกริมไม่ต้องพยายาม แค่เห็น เพียงเห็น ใจเริ่มนิ่ง เอ๊ะ ดูเหมือนง่ายๆ แค่นี้เองเหรอคะ
ใช่ครับ ดูเหมือนง่ายนะ แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่การเปลี่ยนมุมมอง จากการพยายามทำมาเป็นการแค่รู้แค่เห็น สิ่งที่น่าสนใจมากๆ คือ แนวทางนี้เป็นการผสมผสานภูมิปัญญาจากหลายสายนะครับ โดยเฉพาะเถรวาทกับ ZEN ซึ่งครูเมตตาท่านได้รับแรงบันดาลใจ แล้วก็ต่อยอดมาจากครูบาอาจารย์หลายท่าน อย่างเช่นหลวงพ่อโพธินันทะ ที่สอนเรื่องโคแม่เล็มหญ้าชำเลืองดูลูกน้อยนะครับ แก่นของอุปมานี้ก็คือการกลับมารู้สึกตัวเบาๆบ่อยๆ เหมือนแม่วัวที่กินหญ้าไป แต่ก็คอยชำเลืองดูลูกไปด้วย ไม่ได้จ้องเขม็ง แต่ก็ไม่ปล่อยปละละเลย หรือจากท่านอาจารย์มหาวรพจน์ที่ทำให้เข้าใจเรื่องสภาวะสองฝั่ง คือฝั่งโลกียะที่ยังยึดติดวุ่นวายกับฝั่งโลกุตระ คือที่พ้นโลกไปแล้ว คือจิตว่างบริสุทธิ์ แล้วก็ได้รูปแบบการปฏิบัติที่ชัดเจนขึ้น รวมถึงท่านอาจารย์อุดรป่าทำเลธรรม ที่ชี้แนะวิธีที่จะไปให้ถึงสุดทาง คือความหลุดพ้นจริง ๆ นะครับ
การผสมผสานเถรวาทกับ ZEN ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ แหล่งข้อมูลบอกว่าจุดเด่นคือมันอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจแบบฉับพลัน คล้ายๆ กับแนวทางของ ZEN ที่สามารถพาเราข้ามจากฝั่งทุกข์มาสู่ฝั่งพ้นทุกข์อย่างชนิดที่เรียกว่าฉับพลันทันทีทันใด ซึ่งต่างจากแนวทางเดิมๆที่ครูเมตตาเคยปฏิบัติ ที่อาจจะต้องใช้ความพยายามมากแล้วก็เห็นผลช้า ที่เรียกว่าทุกขาปฏิปทา
ครับครับ ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากคำว่าฉับพลันในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายความว่าต้องทำอะไรเลยแล้วจะบรรลุธรรมทันทีนะครับ แต่หมายถึงการเข้าถึงสภาวะจิตว่างหรือจิตเดิมแท้ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันมีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้กับเราทุกคนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันถูกบดบังด้วยความคิดปรุงแต่งความยึดมั่นต่างๆ พอเราเรียนรู้วิธีที่จะเห็นหรือรู้จักสภาวะนี้ได้โดยตรง มันก็เหมือนเป็นการเปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่ได้ในทันที แทนที่จะต้องค่อยๆ ขัดเกลาไปทีละขั้นๆ อย่างเดียว
แล้วถ้าอย่างนั้นวิธีการปฏิบัติให้ให้เห็นหรือรู้จักสภาวะจิตว่างที่ว่านี้ทำยังไงให้เป็นรูปธรรมขึ้นมาคะ เทคนิคหลักที่ครูเมตตาสอนคือ การพลิกกลับเข้ามาดูภายใน หรือคอยกลับมาชำเลืองดูเขาไปบ่อยๆคำว่าเขาในที่นี้หมายถึงตัวสภาวะรู้หรือจิตว่างนี่เองใช่ไหมคะ คือดึงความสนใจกลับจากเรื่องภายนอก มาสังเกตความรู้สึกตัวภายในแทน
ใช่แล้วครับ หลักการคือการเปลี่ยนทิศทางของความสนใจ จากที่ปกติจะไหลไปกับความคิด เรื่องราวอารมณ์ต่างๆ ให้หันกลับมารู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ สังเกตสภาวะที่รู้อยู่เฉยๆนี่แหละครับ แหล่งข้อมูลระบุถึงผลที่น่าทึ่ง แม้จะเพิ่งเริ่มทำเลยนะ คือพอพลิกเข้ามาปั๊บ ไอ้ความคิดมันดับพรึดไปเลย เหมือนสับสวิตช์เลยครับ
โห ฟังดูน่าลองทำตามเลยนะคะ การที่ความคิดดับไปทันทีแบบนั้น มันคงทำให้เห็นชัดเลยว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่มันมาจากการคิดปรุงแต่งจริง ๆ แล้วการกลับมาดูจิตว่างนี่ มันตัดวงจรนั้นได้ แต่คำถามคือ การพลิกกลับมาดูบ่อยๆ แค่นี้มันเพียงพอที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนได้จริงหรือคะ หรือว่าต้องมีอะไรมากกว่านั้นตามที่แหล่งข้อมูลบอก
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะแหล่งข้อมูลเน้นย้ำว่า การปฏิบัติมีสองส่วนที่เกื้อหนุนกัน คือ หนึ่ง. การฝึกในชีวิตประจำวัน ด้วยการคอยกลับมาชำเลืองดูบ่อยๆ นี่แหละครับ เพื่อให้คุ้นเคยให้รู้จักสภาวะนี้มากขึ้น แต่อีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ การปฏิบัติในรูปแบบ เช่นการเดินจงกรม หรือนั่งสมาธิ การปฏิบัติในรูปแบบนี้ เปรียบเหมือนการเข้ายิมเพื่อสร้างกล้ามเนื้อแหละครับ คือมันช่วยสร้างกำลังให้กับสติ ความระลึกรู้ สมาธิ ความตั้งมั่น แล้วก็ปัญญาความเข้าใจ ทำให้เราสามารถทรงตัวอยู่กับสภาวะจิตว่างได้นานขึ้น เสถียรขึ้น จิตมีพลังมากขึ้นครับ
มีประโยคนึงในแหล่งข้อมูลที่เออดิฉันว่าสะดุดใจมากเลยค่ะ คือเราไม่มีหน้าที่ไปพัฒนาจิต เรามีหน้าที่เพียงเปิดโอกาสให้จิตเขาพัฒนาตัวเองด้วยการกลับเข้ามาดูเขาบ่อยๆ อันนี้ขยายความหน่อยได้ไหมคะ มันเหมือนกับว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ
อืม ความหมายที่ลึกซึ้งของประโยคนี้ก็คือ สภาวะรู้หรือจิตว่างเนี่ยครับ มีศักยภาพในการคลี่คลาย พัฒนาตัวเองอยู่แล้วโดยธรรมชาติ หน้าที่ของเราไม่ใช่การเข้าไปพยายาม จัดการควบคุม หรือบังคับให้จิตต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งบ่อยครั้งมันจะกลายเป็นการสร้างความเครียดและความยึดมั่นแบบใหม่ขึ้นมาแทน แต่หน้าที่ของเราคือเปิดโอกาสให้สภาวะรู้นี้ได้ทำงานของมันเอง ด้วยการที่เราเพียงแค่กลับมารู้ กลับมาดูอย่างสม่ำเสมอแล้วก็อ่อนโยน เหมือนเราเปิดหน้าต่างให้อากาศบริสุทธิ์ถ่ายเทเข้ามา เราแค่ทำหน้าที่เปิดหน้าต่าง ส่วนการถ่ายเทของอากาศมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมันเอง พอเรากลับมารู้บ่อยๆ จิตจะค่อยๆเรียนรู้ คลายจากความยึดติด แล้วก็แข็งแรงขึ้นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากการเข้าไปจัดการมาเป็นเปิดพื้นที่ให้ธรรมชาติของจิตทำงานนั่นเอง แหล่งข้อมูลยังพูดถึงการใช้อานาปานสติ สิบหก ขั้นเป็นแนวทางในการฝึกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครูเมตตานำเอาโครงสร้างของอานาปานสติ สิบหก ขั้น ซึ่งเป็นการปฏิบัติเรื่องลมหายใจที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้นะครับ มาเป็นเครื่องมือในการนำผู้ปฏิบัติให้เข้าถึงสภาวะจิตว่างนี้อย่างเป็นลำดับขั้น และก็ได้สัมผัสกับวิมุตติรสหรือรสชาติแห่งความหลุดพ้น โดยเฉพาะในขั้นที่ สิบหก คือ ปฏินิสัสสคะ ซึ่งแปลว่าการสลัดคืน คือการปล่อยวางความยึดมั่นในขันธ์ห้าทั้งหมด คืนสู่ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดำรงอยู่ในสภาวะจิตที่บริสุทธิ์เป็นอิสระครับ
แล้วผลลัพธ์สูงสุดของการปฏิบัติแบบนี้คืออะไรคะ แน่นอนว่าคือความหลุดพ้นหรือวิมุตติ แหล่งข้อมูลยกตัวอย่างที่น่าทึ่งมากอย่างกรณีพระภาวิยะที่บรรลุธรรมได้เร็วมาก เพียงแค่ได้ฟังพระพุทธเจ้าตรัสสอนสั้นๆว่า ดูก่อนพาหิยะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เมื่อเห็นจักเป็นสักแต่ว่าเห็น เมื่อฟังจักเป็นสักแต่ว่าฟัง เมื่อรู้แจ้งจักเป็นสักแต่ว่ารู้แจ้ง เมื่อนั้นตัวเธอจักไม่มี แค่นี้เองเหรอคะ บรรลุธรรมเลย
ใช่ครับ กรณีของพระพาหิยะเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยของการเข้าถึงธรรมแบบฉับพลัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ท่านทวนกระแสความคิดความยึดมั่น กลับมาสัมผัสกับสภาพรู้ที่มันไม่มีตัวตน หรือจิตว่างนี้ได้ในขณะที่ฟังธรรมนั้นเลย แล้วท่านก็ใช้สภาวะรู้นั้น ในการรับรู้อารมณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ โดยไม่ปรุงแต่งต่อ ไม่ใส่ความเป็นเราเข้าไปในประสบการณ์นั้น มันจึงกลายเป็นเพียงสักแต่ว่าเห็น แล้วก็จบ ได้ยินแล้วก็จบ ไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นจากความยึดมั่นอีกต่อไปครับ
มีตัวอย่างคือพระองคุลิมานที่เปลี่ยนจากมหาโจรมาบรรลุธรรมได้ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านสิยังไม่หยุด คำว่าหยุดของพระพุทธเจ้าในที่นี้ก็หมายถึงสภาวะจิตว่างที่หยุดการปรุงแต่ง หยุดการสร้างภพสร้างชาติด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พระพุทธทาสทรงชี้ให้เห็นตัวหยุดตัวนิ่ง ซึ่งก็คือสภาวะจิตเดิมแท้นั่นเอง ทั้งสองกรณีนี้สะท้อนการสอนแบบจิตสู่จิตของพระพุทธองค์นะครับ คือการชี้ตรงไปยังสภาวธรรมที่ผู้ฟังมีอยู่แล้ว พอปัญญาบารมีถึงพร้อม ก็สามารถคลิกหรือเข้าใจได้ทันที และจุดที่น่าสนใจและให้ความหวังอย่างมากเลยก็คือ ความหลุดพ้นนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือต้องรอให้ตายก่อนนะครับ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในปัจจุบันขณะ ขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่นี่แหละ นี่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่า นิพพานได้ในที่นี่ เดี๋ยวนี้ ปัจจุบันนี้เลย
โห ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ หมายความว่าแม้ร่างกายเราจะยังอยู่ ยังแก่ ยังเจ็บ แต่ใจหรือจิตสามารถเป็นอิสระไม่ทุกข์ไปกับความเปลี่ยนแปลงทางกายได้หรอคะ
นี่คือความเข้าใจที่สำคัญเลยครับ แล้วก็แตกต่างจากความเชื่อเดิมๆของหลายคน แหล่งข้อมูลอธิบายว่า มันคือการแยกสภาวะจิตบริสุทธิ์ที่เป็นอิสระ คือฝั่งโลกุตระเหนือโลก ออกจากขันธ์ห้า คือร่างกาย ความรู้สึก ความจำ ความคิดการรับรู้ และวิญญาณส่วนที่ยังทำงานข้องเกี่ยวกับขันธ์ คือฝั่งโลกิยะในโลก ให้ชัดเจน เปรียบเทียบเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัว หรือน้ำกับน้ำมันที่อยู่ด้วยกันได้ แต่เนื้อแท้ของมันไม่ผสมปนเปกัน จิตที่หลุดพ้นแล้วเรียกว่า จิตจบ คือสิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว แต่ขันธ์ยังไม่จบ คือร่างกายนี้ยังต้องดำเนินไปตามกรรม ตามเหตุปัจจัย ยังต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเป็นธรรมดา แต่จิตไม่ทุกข์ไปด้วยแล้วครับ
โห นี่เองคือคำตอบว่าทำไมแม้แต่พระพุทธเจ้า หรือพระอรหันตสาวก หรือครูบาอาจารย์ยุคปัจจุบันที่เชื่อกันว่าท่านหลุดพ้นแล้ว ก็ยังคงปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ เดินจงกรมอยู่ ไม่ได้เลิกปฏิบัติไปเลย
ประมาท เพราะตราบใดที่ยังมีขันธ์ห้าอยู่ มันก็เหมือนเครื่องยนต์ที่ยังมีกลไกทำงาน ยังมีความเคยชินเดิมๆที่อาจจะเผลอไผลกลับไปยึดติดได้ ถ้าขาดสติขาดความระมัดระวัง
ซึ่งก็วนกลับมาที่หัวข้อหลักของเราเลยนะคะทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างของท่านพุทธทาสดูเหมือนวลีนี้จะไม่ได้หมายถึงแค่ตอนนั่งสมาธิ แต่ครอบคลุมไปถึงการใช้ชีวิตทั้งหมดเลย ตั้งแต่เริ่มฝึกจนกระทั่งหลุดพ้นไปแล้วด้วย
ถูกต้องอย่างยิ่งเลยครับ ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง เป็นทั้งวิธีการปฏิบัติหรือ means ที่จะนำเราข้ามพ้นความทุกข์ ตั้งแต่ขั้นต้นๆ ไปจนถึงขั้นสูงสุด และยังเป็นวิธีการดำเนินชีวิตหรือ end ของผู้ที่เข้าถึงความหลุดพ้นแล้วด้วย คือไม่ว่าจะทำอะไร จะทำงานทางโลก หรือทำกิจวัตรประจำวัน ก็ทำด้วยจิตใจที่เป็นอิสระ ไม่ถูกกิเลสครอบงำ ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นเรากำลังทำ หรือต้องแบกรับผลของมันอย่างหนักอึ้ง
เป็นการใช้ชีวิตที่น่าจะสงบสุขแล้วก็เบาสบายมากเลยนะคะ มีนิพพานเป็นวิหารธรรม คือมีสภาวะจิตที่สงบเย็นเป็นเครื่องอยู่ แม้ภายนอกโลกจะวุ่นวาย หรือร่างกายจะเจ็บป่วยก็ตาม แหล่งข้อมูลถึงกับพูดถึงทัศนคติของผู้เข้าถึงสภาวะนี้ว่าตายเมื่อไหร่สบายเมื่อนั้น เพราะไม่มีอะไรต้องกลัวหรือห่วงกังวลอีก
ครับ แต่ถึงจะสบายอย่างนั้นความไม่ประมาทก็ยังเป็นเรื่องสำคัญเสมอครับ ดังปัจฉิมโมวาทที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม เพราะธรรมชาติของขันธ์ห้าและวิญญาณที่ทำงานกับขันธ์เนี่ย มันมีแนวโน้มจะไหลลงต่ำหรือกลับไปสู่ความเคยชินเดิมๆได้ง่าย ถ้าเราเผลอ ประมาท ขาดการดูแลรักษาจิตใจ ขันธ์ห้าที่เคยสงบเสงี่ยม ก็อาจกลับมาขบกัด หรือสร้างปัญหาให้เราได้อีกครั้งนะครับ
แสดงว่าการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง การคอยกลับมาชำเลืองดู หรือการรู้สึกตัวอยู่เสมอ ยังคงเป็นเรื่องจำเป็น แม้จะรู้สึกว่าตัวเองเข้าถึงสภาวะจิตว่างได้บ้างแล้วก็ตาม
ใช่ครับ เป็นการย้ำเตือนไม่ให้เราทอดทิ้งการปฏิบัติ เหมือนที่ครูเมตตากล่าวเตือนใจไว้นะครับว่า เมื่อเราเจอเขาจิตว่าง แล้วก็อย่าทิ้งเขา เพราะเขาไม่เคยทิ้งเราเลย แต่เราอะทิ้งเขา สภาวะมูอันบริสุทธิ์นี้จริง ๆ อยู่กับเราตลอดเวลา ไม่เคยหายไปไหนเลย แต่เป็นเราเองต่างหากที่หลงลืม มองข้าม หรือทอดทิ้งสภาวะอันประเสริฐนี้ไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า นับภพนับชาติไม่ถ้วน
ถ้าให้สรุปภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้นะคะ ก็คือความทุกข์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากเหตุการณ์ภายนอก แต่มาจากการที่ใจเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเราของเรา ทางออกจากทุกข์ก็คือการตระหนักรู้ในจิตว่าง หรือสภาวะรู้บริสุทธิ์ที่มีอยู่แล้วในทุกคน ผ่านการสังเกตอย่างมีสติ อ่อนโยน แล้วก็สม่ำเสมอ แนวทางผสมผสานแบบเถรวาท ZEN ที่ครูเมตตานำเสนอ ก็เหมือนเป็นทางลัดที่เน้นการเข้าถึงความเข้าใจนี้โดยตรง การปฏิบัติทั้งในรูปแบบและในชีวิตประจำวัน จะช่วยสร้างกำลังให้จิต และที่สำคัญคือ ความหลุดพ้นหรือนิพพานนั้น ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันหรือไกลตัว แต่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้จริงในปัจจุบันขณะนี้เลยค่ะ
ครับ แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายสำคัญอย่างไร อาจจะหมายความว่าแหล่งข้อมูลเหล่านี้กำลังชี้ทางที่เป็นรูปธรรมแล้วก็เข้าถึงได้ไม่ยากนักสำหรับใครก็ตามที่แสวงหาความสงบภายใน และอิสรภาพจากความทุกข์ มันมอบความหวังว่าแม้เราจะยังต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความไม่แน่นอน เราก็สามารถค้นพบและดำรงอยู่ในสภาวะที่เป็นอิสระ และมีความสุขจากภายในได้อย่างแท้จริงนะครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจ แล้วก็ให้กำลังใจมากเลยค่ะสำหรับการปฏิบัติธรรมที่ไม่จำเป็นต้องยากลำบาก หรือรอผลนานเสมอไป
ครับ และก่อนจะจากกันวันนี้อานมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้สักหน่อยนะครับ ในเมื่อแหล่งข้อมูลบอกว่า จิตว่างหรือสภาวะรู้อันบริสุทธิ์นี้ มีอยู่กับเราตลอดเวลา แต่เรากลับมองข้าม หรือทิ้งท่านไปนับชาติไม่ถ้วน แม้กระทั่งหลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว ลองสำรวจดูใจตัวเองสิครับว่า ในชีวิตประจำวันของเรา ยังมีแง่มุมไหนบ้าง หรือช่วงเวลาใดบ้าง ที่เราอาจจะยังคงเผลอไผล มองข้าม หรือทอดทิ้งสภาวะรู้อันประเสริฐนี้ไปโดยไม่รู้ตัว
นั่นสินะคะ เป็นคำถามที่ต้องกลับมาสำรวจตัวเองบ่อยๆ เลย และอีกคำถามที่ตามมาก็คือ เราจะฝึกฝนการตระหนักรู้อย่างสม่ำเสมอและอ่อนโยนนี้ โดยไม่ให้มันกลายเป็นการสร้างความกดดัน ความพยายาม หรือความเครียดในรูปแบบใหม่ขึ้นมาแทนที่ได้อย่างไร การหาจุดสมดุลตรงนี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันนะคะ
เป็นประเด็นที่ต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆครับ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวหรอกครับ
สำหรับวันนี้เวลาของการสำรวจเชิงลึกของเราก็หมดลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ